สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยเราอาจจะสับสนว่าต่างกันยังไงอ่ะประชดประชันก่อนนะประชดก็คือ แกล้งหรือพูด แดกดัน เชิง กระทบ กระแทก แกล้งหรือพูดแดกดัน ซึ่งเน้นย้ำตรงนี้ว่าการพูดหรือการกระทำเนี่ย มัน ตรงกันข้าม ตรงกันข้าม กับสิ่ง ที่ใจคิดไว้แต่ถ้าเหน็บแนมหรือเสียดสีเนี่ย เป็นลักษณะของการ อ่าที่จริงมันกระทบกระทบกระกระทบกระเทียบได้เลย นะ กระทบกระเทียบ ซึ่งมันอาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เปรียบเปยแล้วด่าได้นะเป็นการเปรียบเปรย เปรียบเปย เหน็บแนมอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นลักษณะการฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นการจิกกัด เอาง่ายๆนะเป็นการจิกกัดผู้ฟังจะรู้สึกทนไม่ได้นี่คือจุดเน้น ผู้ฟังจะทนไม่ได้ ต้องอาจเลยต้องเลยต้องโต้กลับเลยก็ได้นะ พี่ว่าคำว่าเหน็บแนมเนี่ย อาจจะต่างจากเสียดสีนิดนึงที่ว่าเหน็บแนมเนี่ยผู้ฟังอาจจะทนได้ แหม เงินเดือนน้อยจังแต่ว่าโอ้ใช้ของแพงจังเลยนี่คือเหน็บแนม ผู้ฟังทนได้แต่แต่คงไม่ไม่ตอบโต้แต่ถ้าเสียดสีไม่ตอบโต้เลยนะจิกกัด ด่ากลับได้เลยโอเคปะต่างตรงนี้นิดนึง ต่อมาคำว่าอะไรคำว่าเยาะเย้ยหรือว่าเย้ยหยันแปลว่าอะไร อันนี้เป็นการพูดหรือกระทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ นะฮะ พูดหรือกระทำให้เจ็บ หรือช้ำใจหรือทำให้อายก็ได้ หรือว่าเน้นตรงนี้นะเอาข้อผิดพลาด มาทำให้เขาอาย เอาข้อผิดพลาดมาทำให้เขาอาย เน้นคือ ข้อสิบเก้าเนี่ยเน้นคือไปเอาปมด้อยเอาปมด้อยมาล้อเลียนอะ เอาปมเอาปมด้อยมาซ้ำเติม